สวัสดีครับ ก็ วันนี้จะพามาชม Ford Escort นะครับ รถอยู่นี่คันนี้อยู่กับผมมาประมาณสามปีครับ กำลังจะเปลี่ยนเจ้าของครับต้องถ่ายเก็บไว้ก่อนครับ ด้วยความคิดถึงครับ ครับเดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ก่อนครบครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับตรงนี้ ภายในนะครับ ภายในเดิมๆครับ เดิมๆ ไมเกพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ ความร้อนน้ำมัน วัดความเร็วครับ แผงประตูเดิมครับหนังหุ้มเดิมครับ เพดานเดิมครับ ไฟเดิมครับเนี่ยไฟส่องแผนที่ครับ ดูรอบๆนะครับ คันนี้เป็นหนึ่งในสามคันที่ผมได้มาครับ ก็เป็นคันที่ดีที่สุดครับสภาพดีที่สุดก็เลยเก็บไว้นะครับ ตอนแรกไม่คิดว่าจะขายนะครับ ลงโพสต์ลองโพสต์ขายเล่นๆนะครับ มีคนมาซื้อก็เลย จำเป็นต้องปล่อยนะครับ จะเป็นรถเก็บแล้วนะครับตอนนี้ คนหากันให้ควักนะครับ Escort สองประตูครับ คันนี้เป็นโมเดลแรกๆครับเป็น ปีหกแปดนะครับ หนึ่งเก้าหกแปด เบาะโยกครับเหมือนมินินะครับ เหมือนพวกมินิเหมือน Anglia ครับ Escort ตัวแรกๆมีจุดแตกต่างกับตัวที่ออกมาทีหลังนะครับ ประมาณ เอ่อปีหกแปด หกเก้า พวกนี้จะเป็นโมเดลแรกๆนะครับก่อนจะเปลี่ยนอะไรบางอย่าง เป็นต้นว่า เบาะนี่ครับเบาะแรกๆก็จะโยกได้อย่างนี้ครับ เหมือนมินิมาร์ควันเหมือน Anglia ครับ มือเปิดมือเปิดก็ใช้แบบ Anglia ครับ Anglia แล้วก็ Cortina มาร์ควันครับเป็นแบบนี้นะครับ เป็นคีบแบบนี้นะครับ โมเดลแรกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับเหมือน Anglia กับ Cortina มาร์ควันนะครับ มือหมุน อ่ะ ก็มีตัวนี้ครับไม่เหมือน ตัวนี้จะเป็นคีบ คีบตรงนะครับ ช่องอากาศตัวนี้เป็นคีบตรง แต่ถ้าเป็นตัวใหม่กว่านี้เนี่ย จะเป็นไอ้คีบมันจะเป็นคล้ายๆเป็นหัวลูกศรเป็นก้างปลานะครับจะจะเอียงๆครับเอียงฝั่งคนละฝั่งกันครับเหมือนก้างปลาเลยครับ นี่เป็นโมเดลแรกครับ ไม่มีอะไรไม่ได้ต่อไปครับ ช่องเก็บของนะครับ ไว้เก็บของเก็บเหรียญเก็บ อะไรนะครับเขี่ยบุหรี่ ที่จุดบุหรี่นะครับ นี่เป็นสวิตช์ ปัดน้ำฝนนะครับ ใช้งานได้ครับปัดน้ำฝน พับเก็บที่เดิมได้ ไม่ต้องหาจังหวะปิดนะครับปัดน้ำฝน แล้วก็มีเพิ่มแอร์ครับ ที่เพิ่มมาเป็นแอร์แล้วก็ หม้อลมเบรกนะครับ หม้อลมเบรก หม้อลมเบรกผม ตีย้อนกลับก็มาซ่อนไว้ใต้คอนโซลนะครับ เป็นของไดฮัตสุครับ เอส แปดสิบ เอส หนึ่งศูนย์ อะไรเนี่ยครับ ก็แป้นพวกนี้ของเดิมครับ มันจะมีไอ้นี่นะครับ นี่นะครับ ปุ่มนี่เอาไว้ บีบไอ้นั่นนะครับน้ำยาล้างกระจกนะครับเวลาเหยียบมันจะเป็นปั๊ม ปั๊มปั๊มแล้วก็มันจะฉีดกระจกนะครับฉีดน้ำยาล้างกระจกนะครับนี่ ของเดิมครับ โอสคู แต่อันนี้สายมันขาดครับไม่ได้ต่อไว้ครับ ก็มีอะไรครับเป็น โมเดลแรกนะครับ ไหนๆก็ไหนๆพูดถึงโมเดลแรกก็ จะบอกเท่าที่ผมรู้นะครับโมเดลแรก ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็เป็นเบาะเป็นมือเปิด ช่องอากาศ ก็อะไรอ่ะ ก่อน แป้นรับกรประตูนี่นะครับ ตัวนี้ก็ ก็ต่างจากรุ่นรุ่นที่ออกทีหลังนะครับ เป็น Ford Escort Mark วันเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เป็นโมเดลแรกก่อนจะเปลี่ยน เรียกว่าเป็นอะไรเป็นไม่ได้เช้งก็ได้ครับนิดหนึ่ง มีหลายอย่างครับนี้ เป็นคนละแบบกันนะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่ก็จะเป็น เป็นอะไรเป็นเสาขึ้นมานะครับเป็นเสาขึ้นมารับ นี่เป็น แบบนี้ครับ อันนี้เป็นกลุ่ม บูรณะรถฟอร์ดอังกฤษนะครับ search ใน Facebook ได้นะครับ นี่ครับมือเปิดรุ่นก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเหมือนกับ Cortina Mark One เลยครับ ไม่แน่ใจว่าเหมือน Ford Transit รุ่นแรกหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่กว่านี้มัน มันจะมีแง่ง อยู่ด้านล่างครับห้อยลงมาครับไว้ไว้กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ล็อกประตูก็แยกเป็นกลมๆข้างล่างนะครับ แยกกันแต่อันนี้ กดแล้วก็ล็อกในตัวนะครับ ปุ่มกดกับปุ่มล็อกตัวล็อก ล็อกในตัว อันนี้เป็น ความจริงตัวแรกเริ่มมันนะครับตัว ก่อนเปลี่ยนโฉมนิดนึงนะครับ คอถังจะยื่นมาเลยนะครับยื่นมาประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้มั้งครับ จะยื่นกว่าปกติแล้วซึ่งมันดูน่าเกลียดผมก็เลยตัดตัดคอถังแล้วก็ สวมยางรอยต่อเข้าไปแล้วครับ ย่นเข้าไปนะครับมันจะดู ดูไม่เกะกะครับ แล้วก็ถังมันจะแตกต่างกับตัวใหม่ครับ แต่ว่าตัวใหม่ก็ ก็ไม่เชิงครับ <laughs> ตัวใหม่สมัยนั้นแหละครับคือถังถังตัวใหม่คอมันจะยุบลงไปนิดนึง แต่ตัวนี้มันมันจะเรียบๆแล้วก็ของอกขึ้นมาเลยครับ มันน่าเกลียดผมก็เลยตัดมันตัดมันซะ นี่ล้อล้อเป็นล้อ Cortina ครับ Cortina Mark One ครับสังเกต เป็นล้อขอบสิบสามครับเพราะว่าล้อเดิมมันเป็น ขอบสิบสอง แต่ฝาตบนี่ก็ เป็นของ Cortina เหมือนกัน ฝาตบ Cortina Anglia ครับใส่ได้ ก็เอาไปตบกับล้อขอบสิบสองก็ได้นะครับ ขนาดเท่ากันครับ แล้วก็อันนี้ล้อนี่ไปผ่ามาครับเป็นขนาด ห้าจุดห้า นิ้วครับห้านิ้วครึ่ง ยางเป็นเอ่อ หนึ่งหกห้าหกห้าขอบสิบสามนะครับแม็กซิส เส้นประมาณพันนิดๆพันต้นๆประมาณพันแหละครับ ไม่แพงครับยาง ไซส์เล็ก โลโก้โลโก้เดิมนะครับคันนี้ เดิมจัด กระจกเปลี่ยนใหม่นะครับกระจกเป็นของ Tex Tex Made in England นะครับ ประตูกรึบกรึบกรึบสุดกรึบสุดในบ้านแล้วคันนี้ ปัดน้ำฝนเปลี่ยนใหม่นะครับ มีโลโก้ฟอร์ดตรงแก้มซ้ายนะครับ มันจะมีอยู่ข้างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องใส่เกินนะครับมีข้างซ้ายครับ เป็นดีลักซ์นะครับ นี่ ใส่กันชนแยกนะครับเป็นของ Classic Ford Thailand นะครับไปสั่งกันได้ครับของอาจารย์มาร์คเมอร์ฟี่นะครับเป็นเหล็กงานเหล็กครับ เนียนครับชุบโครเมียมและเนียนมาก เลนไฟเลี้ยวนะครับใหม่นะครับของใหม่ ตรงรูรูนี่เขาเจาะอีกทีนึงนะครับ เจาะอีกทีนึง อ่ามาตรงนี้ที่หนึ่งครับ Escort โมเดลแรกนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดฝากระโปรงนะครับมันจะแหว่งไว้นะครับแหว่งไว้กระจังจะแหว่งไว้นะครับ กระจังแหว่งไว้ตัวนี้ก็กดปุ๊บฝากระโปรงเปิดนะครับแต่อันนี้ปิดตายไปแล้วครับ ใช้ ใช้สายสลิงดึงจากในตัวรถนะครับในห้องโดยสารนะครับ งั้นเดี๋ยวจู่ๆใครมาเปิดก็ได้นะครับ รถโบราณครับส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ครับพวกอเมริกันก็จะคล้ายๆนี้แต่ว่า เขาจะซ่อนไว้เนียนกว่านี้ครับ อันนี้เขาเจ้าของเดิมเขาตัด มานะครับ แล้วก็ใส่ตะแกรงกรงไก่ไว้นะครับผมก็เลยถอดออก เพราะว่า เพราะว่าตอนนั้นผมไอ้นี่ครับเลาะ เลาะไอ้ตัวเสริมกันชนนี่ออกนะครับเนี่ย จะมีรอยอยู่ เป็นรอยอาร์คนะครับ เป็นตัวเป็นคีบเสริมกันชนนะครับ มีเฉพาะตัวแรกๆนะครับ ของของ Ford Escort ตัวแรกๆที่จะมีเสริม ดำๆนี่ไอ้นี่นะครับไอ้ตัวยาแปลงสนิมนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูเครื่องนะครับ อ่า ทนดูหน่อยครับแป๊บเดียวครับจะจบแล้วครับ อ่าครับเครื่องนะครับ เป็นเครื่องพันหกนะครับ Ford Cosfo ครับจากโรงงานเคนนะครับ โรงงานเคนที่อังกฤษนะครับ ปกติรุ่นนี้จะมีแค่ ซี ซี พันหนึ่งร้อยแล้วก็พันสามร้อยนะครับตัวนี้ผม ยกมาจาก Ford Capri นะครับเป็นเครื่องพันหกนะครับแล้วก็ ขยาย เป็น พันหกร้อยหกสิบนะครับ อันนี้เป็น คาบูเวเบอร์ครับเป็น twin choke นะครับจะมี รูอากาศสองรูข้างในนะครับ เป็นของเก่านะครับ เป็น เป็นแนวตั้งครับคาบูแนวตั้งสองลิ้น นี่นะครับ กองสกปรกไปหน่อยครับ สายหัวเทียนแต่งครับจากเบอร์ตันนะครับเบอร์ตันพาวเวอร์นะครับจากประเทศอังกฤษ ฝาก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ฝุ่นเกาะไปหน่อยครับไม่ได้เช็ด <laughs> ไม่ได้เช็ดเลย เป็นฝาแต่งครับ จากเบอร์ตันพาวเวอร์นะครับ อะไรฟอร์ด นี่นะครับ ขาหมูเวบเบอร์ครับแนวตั้งครับ ใส่แต่ลมนะครับขนส่งบอกว่ามันดังเกินนะครับให้ให้ออกนะครับ ก็มี อันนี้เป็นกระปุกน้ำมันเบรกนะครับแยกออกมาไว้ข้างนอกครับ ก็ใส่ หัวโช้คเป็น รถจอยครับเป็นบอร์ดจอยนะครับ ปรับไว้ปรับ camber นะครับ อันนี้เป็น build number นะครับเป็นเลขจำนวนที่ผลิตนะครับ ลำดับที่ผลิตนะครับเป็นตัวนี้ สองร้อยสามสิบเอ็ดนะครับคันที่สองร้อยสามสิบเอ็ด ยังเป็นโมเดลแรกอยู่นะครับ อ๋อก็มีตรงนี้นะครับ ไอตัว เหล็กค้ำฝานะครับจะวางตัวแรกจะวางพาดแนวนี้นะครับ วางพาดด้านหน้านะครับถ้าเป็น ตัวออกทีหลังเนี่ยมันจะจะยึดจะค้ำตรงนี้นะครับแล้วก็รู้สึกเก็บเก็บไว้เก็บห้อยมากับฝากระโปรงด้านบนนะครับ อันนี้เก็บด้านล่าง ประมาณนี้ครับ แผงฟิวส์เนี่ยของเดิมนะครับ กรอบมากครับอย่าไปใกล้ครับอย่าใกล้เลย <laughs> กรอบมากนะ ก็ ไฟเป็นลูคัสนะครับลูคัส ดูด้านล่างครับ ช่วงล่างเดิมครับเป็น rack นะครับ rack and pinion นะครับ ช่วงล่างเดิม คานตัวนี้ผม เปลี่ยนใหม่เลยนะครับเป็น ของเก่าเก็บนะครับ เป็นคานของ Ford Capri นะครับเท่ากันกับ Ford Escort นะครับ โช้คเป็นเปลี่ยนเป็นโช้คสตัดปรับเกลียวนะครับของบิดนะครับ บิดจำรุ่นไม่ได้เหมือนกันครับ ประมาณนี้ครับ ดูภายในอีกทีนะครับ อันนี้เป็น ช่องเก็บของครับเก็บขยะเล็กๆเก็บเหรียญอะไรไม่รู้ครับ หรือ เขี่ยบุหรี่อะไรก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่จะทำ แล้วแต่จะเขี่ยใส่แล้วกันครับ สายเบล สายเบลนี่ใส่ทีหลังครับ ไม่ใช่ของเดิมนะครับ เกียร์นะครับเกียร์เป็น เกียร์ถอยกดลงแล้วก็ผลักไป ซ้ายบนนะครับ อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เพื่อนๆสนใจก็ ลองหามาเล่นได้ครับคันนี้ ราคาก็ตั้งแต่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นแล้วแต่สภาพครับ หลักหมื่นหลักหมื่นยันหลักแสนเลยครับ แล้วแต่สภาพจริงๆครับ แล้วแต่เจ้าของที่จะขาย แล้วแต่ตกลงกันเลยครับ พอรถผุๆหน่อยก็ ปั้นใช้งบปั้นเยอะครับ ก็โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับก็ลองหาซื้อหา ตาม ใกล้ๆบ้านดูนะครับเผื่อจะหลงเหลืออยู่ครับ หรือถ้าหาไม่เจอก็ลอง ไถ่ถามเพื่อนๆในกลุ่มในเฟซเอ่อ Escort Thailand นะครับหรือว่ากลุ่ม บูรณะรถฟอร์ดอังกฤษนะครับ ก็ลองดูครับเผื่อ จะเจอคันที่ถูกใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ